สวัสดีครับเพื่อนๆ วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กับโค้ชเฮียบอลทีเด็ดกันครับ ก็กลับมาพบกับโค้ชเฮียเป็นประจำทุกวันอีกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจโค้ชเฮียครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันนะครับ เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้กันเลยครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 23 มิถุนายน 2566 โค้ชเฮียก็เลือกฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังอยู่ 5 คู่ครับ วันนี้เป็นฟุตบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีก เรามาดูโปรแกรมฟุตบอลวันนี้กันเลยนะครับ คู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างทีมโบฮีเมียนจะพบกับแชมร็อคโรเวอร์ คู่ที่ 2 ก็เป็นเดอร์รี่ซิตี้ครับพบกับคอร์กซิตี้ คู่ที่ 3 เป็นเซนต์แพทริกจะเปิดบ้านพบกับเชลบอร์น คู่ที่ 4 เป็นด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับดันดาร์ก คู่ที่ 5 เป็น UC ดับลินจะเปิดบ้านพบกับสลีโกโรเวอร์ ทั้ง 5 คู่นี้ก็คิกออฟเวลาเดียวกันนะครับ คือตี 1:45 เพื่อนๆท่านไหนครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นคู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับ หรือจะสแกน QR Code ที่หน้าจอด้านล่างนี้ก็ทำได้เลยนะครับผม เรามาเริ่มวิเคราะห์ฟุตบอลนี้กับโค้ชเฮียกันนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นการพบกันระหว่างโบฮีเมียน ทีมอันดับ 4 ในตารางครับ จะเปิดสนามเดลี่เมาส์พาร์คสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของแชมร็อคโรเวอร์ทีมจ่าฝูงของลีกเวลานี้ คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 1:45 เรทราคาคู่นี้ครับ ให้ทีมเยือนอย่างแชมร็อคโรเวอร์เป็นต่อที่ปปสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับของทั้ง 2 ทีม ก็มาเริ่มที่เจ้าบ้านโบฮีเมียน ตอนนี้รั้งอันดับ 4 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 20 นัด ชนะ 10 เสมอ 4 แพ้ไป 6 มีอยู่ 34 คะแนน มาดูผลงานการเล่นในบ้านนะครับ 9 นัด ก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 3 นัด ยิงได้ 16 ประตู เสีย 9 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 55.6% มาดูผลงานของแชมร็อคโรเวอร์ครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 1 ในลีกครับ ลงเล่นไปแล้ว 21 นัด ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ไป 3 มีอยู่ 42 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 10 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 1 ยิงได้ 18 ประตู เสีย 3 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 60% มาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกัน 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางเจ้าบ้านโบฮีเมียนชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 5 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2023 แชมร็อคโรเวอร์เปิดบ้านและชนะโบฮีเมียนไปด้วยสกอร์ 2-0 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของโบฮีเมียนกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 3 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ออกไปเยือนเดอร์รี่ซิตี้และเสมอมาได้ด้วยสกอร์ 0-0 ก่อนหน้านั้นออกไปเยือนคอร์กซิตี้และแพ้มาด้วยสกอร์ 2-1 และก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านครับและชนะสลีโก้โรเวอร์ด้วยสกอร์ 2-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 4 นัด เจ๊า 1 นัด และเสียราคาไป 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัดและอันเดอร์ไป 7 นัด ดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของแชมร็อคโรเวอร์กันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 8 นัด และแพ้ไป 2 นัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่น แชมร็อคโรเวอร์เปิดบ้านครับและชนะ UC ดับลินไปด้วยสกอร์4-0 นัดก่อนจากนั้นออกไปเยือนสลิโกโรเวอร์และก็ชนะมาด้วยสกอร์3-0 นัดก่อนนั้นได้เล่นในบ้านครับและชนะดันคาวด้วยสกอร์2-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 6 นัด เจ๊าไป 2 นัดและเสียราคาไป 2 นัด มีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 5 นัด เจ๊า 1 นัด และอันเดอร์ไป 4 นัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันครับของทั้ง 2 ทีมโบฮีเมียนอยู่อันดับ 4 มีอยู่ 34 คะแนน ส่วนแชมร็อคโรเวอร์เป็นจ่าฝูงเวลานี้ครับมีอยู่ 42 คะแนน มีคะแนนห่างกันอยู่ 8 คะแนน ผลงานช่วงหลังครับเป็นทางทีมแชมร็อคโรเวอร์ที่ทำงานได้ดีกว่าครับโดย 3 นัดหลังสุดก็ชนะรวดมา 3 นัดและผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานได้ดีมากครับ 10 นัดที่ลงเล่นก็ชนะได้ถึง 6 นัด และแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว ส่วนทางเจ้าบ้านครับผลงานช่วงหลังก็ไม่คงเส้นคงวาเท่าไหร่ใน 5 นัดหลังสุดที่เขาลงเล่นก็ชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวครับและผลงานการพบกันเอง Head to Head ก็เป็นทางแชมร็อคโรเวอร์นะครับที่ทำงานได้ดีกว่าชัดเจนครับโดย 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 4 นัด และแพ้เพียงแค่นัดเดียวในราคาคู่นี้ครับให้ทางทีมเยือนแชมร็อคโรเวอร์เป็นต่อที่ปปสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียยังมั่นใจในทีมเยือนอย่างแชมร็อคโรเวอร์นะครับที่โค้ชเฮียมองว่าในเกมนี้จะไม่แพ้ครับแล้วก็น่าจะเฉือนชนะเก็บ3คะแนนกลับมาได้ด้วยคู่นี้โค้ชเฮียเลยให้อยู่ต่อแชมร็อคโรเวอร์สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่แชมร็อคโรเวอร์จะบุกมาชนะทีมเจ้าบ้านอย่างโบฮีเมียนไปได้ด้วยสกอร์1-0ครับ มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างเดอร์รี่ซิตี้ทีมอันดับ 2 จะเปิดสนามแบนดี้วิลสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของคอร์กซิตี้ทีมอันดับ 9 คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 ราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้เป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เริ่มที่เจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้ตอนนี้รั้งอันดับ 2 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 21 นัด ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ไป 5 มีอยู่ 36 คะแนนผลงานการเล่นในบ้าน 11 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 3 ยิงได้ 12 ประตู เสีย 6 ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 36.4% มาดูผลงานของคอร์กซิตี้ครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 9 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 20 นัด ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 11 มีอยู่ 21 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 9 นัด ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 6 ยิงได้ 9 ประตู เสีย 22 ประตู อัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 11.1% ผลงานการพบกันเอง Head to Head ครับ 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางเดอร์รี่ซิตี้ชนะมา 7 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 1 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันเป็นคอร์กซิตี้ครับ เปิดบ้านและแพ้กับเดอร์รี่ซิตี้ไปด้วยสกอร์ 3-1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเดอร์รี่ซิตี้กันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็เป็นเดอร์รี่ซิตี้เล่นในบ้านและเสมอโบฮีเมียนด้วยสกอร์0-0และก่อนหน้านั้นออกไปเยือนเซนต์แพทริกและแพ้มาด้วยสกอร์4-1 ก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและเสมอเชลบอร์น0-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 5 นัด และเสียราคาไป 5 นัดมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 50% สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัดและ under ไป 7 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของคอกซิตี้กันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 4 นัด และแพ้ไป 6 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นคอกซิตี้เล่นในบ้านและแพ้กับดันเคาไปด้วยสกอร์1-2 ก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านครับและชนะโบฮีเมียนไปด้วยสกอร์2-1 แต่ก่อนหน้านั้นออกไปเยือนด็อกเฮด้าดูยูไนเต็ดก็ชนะมาด้วยสกอร์1-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 4 นัด และเสียราคาไป 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40%สูงต่ำ10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 7 นัดและ under ไป 3 นัด เกมนี้ทั้งคู่มาเจอกันนะครับ แต่ผลงานช่วงหลังกลับแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ โดยเจ้าบ้านอย่างเดอร์รี่ซิตี้ผลงาน 5 นัดหลังสุดก็เพิ่งชนะมาได้ครั้งเดียวครับ และผลงานทีมเยือนอย่างคอกซิตี้ครับ 5 นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ดีมากครับ ชนะไปถึง 4 นัด แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แต่ผลงานการชนะส่วนใหญ่ของคอกซิตี้ก็เป็นการเล่นในบ้านครับ และผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของคอกซิตี้ก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับ 9 นัดหลังก็ชนะไปเพียงแค่นัดเดียว แล้วก็แพ้ไปถึง 6 นัดสถิติที่เจอกันเอง head to head ก็เป็นทางเดอร์รี่ซิตี้ที่ทำผลงานได้ดีกว่าชัดเจนเลยครับโดยผลงาน 5 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเดอร์รี่ซิตี้ก็ชนะทีมเยือนอย่างคอกซิตี้รวดทั้ง 5 นัดเลยครับ แล้วก็ยิงประตูได้เกิน 2 ประตูทุกนัดเลยครับราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้เป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าถึงแม้ว่าเดอร์รี่ซิตี้ผลงานช่วงหลังจะแผ่วลงไปครับ แต่การได้มาเจอกับคอกซิตี้ในเกมนี้โค้ชเฮียยังเชื่อว่าเดอร์รี่ซิตี้จะกลับมาเรียกฟอร์มเก่งได้ครับ และจะเก็บ 3 คะแนนในเกมนี้ได้ เพราะว่าผลงานช่วงหลังของคอกซิตี้เวลาเจอกับเดอร์รี่ซิตี้ก็มักจะแพ้ทางทีมเจ้าบ้านอย่างเดอร์รี่ซิตี้คู่นี้โค้ชเฮียก็ให้อยู่ต่อเดอร์รี่ซิตี้นะครับ ถ้าเกมนี้ได้ประตูเร็วก็ลุ้นเม็ด 2 ได้สบายๆครับ สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูงครับ ฟันธงไปที่เดอร์รี่ซิตี้จะเปิดบ้านและชนะคอกซิตี้ไปได้สกอร์3-1 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 3 เป็นการพบกันระหว่างเซนต์แพทริกทีมอันดับ 3 จะเปิดสนามริชมอนด์พาร์คพบกับทีมเชลบอร์นทีมอันดับ 6 คู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 เลยราคาคู่นี้ให้ทางเจ้าบ้านเซนต์แพทริกเป็นต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง มาดูผลงานและตารางคะแนนกันครับ เจ้าบ้านเซนต์แพทริกตอนนี้อยู่อันดับ 3 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 21 นัด ชนะ 11 เสมอ 2 แพ้ไป 8 มีอยู่ 35 คะแนนครับ ผลงานการเล่นในบ้าน 10 นัด ชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ยิงได้ 18 ประตู เสีย 8 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 60%ผลงานทีมเยือนเชลบอร์นครับ ตอนนี้รั้งอันดับ 6 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 20 นัด ชนะ 7 เสมอ 9 แพ้ไป 4 มีอยู่ 30 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 9 นัด ชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ไป 2 ยิงได้ 9 ประตู เสีย 6 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 22.2% มาดูผลงาน Head to Head ทั้งคู่เจอกันครับ 10 นัดหลังสุดก็เป็นทางเซนต์แพทริกชนะมาได้ 6 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 2 นัด งานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันไปทางเซนต์แพทริกออกไปเยือนเชลบอร์นและชนะมาด้วยสกอร์1-0 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเซนต์แพทริกกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 6 นัด และแพ้ไป 4 นัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ออกไปเยือนด็อกเฮด้ายูไนเต็ดแล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์2-1 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านครับและชนะเดอร์รี่ซิตี้4-1 ก่อนหน้านั้นก็ออกไปเยือน UC ดับลินแล้วก็ชนะมาด้วยสกอร์3-1 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไปถึง 6 นัด เจ๊าไป 1 นัด และเสียราคาไป 4 นัดโดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 7 นัดและอันเดอร์ไป 3 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของเชลบอลกันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 5 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ไป 1 นัด งานนัดล่าสุดที่ลงเล่นเชลบอลเล่นในบ้านและเสมอสลิโก้โรเวอร์ไปด้วยสกอร์1-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและชนะด็อกเฮด้ายูไนเต็ดด้วยสกอร์3-2 นัดก่อนนั้นออกมาเยือนเดอร์รี่ซิตี้และเสมอมาได้ด้วยสกอร์0-0 งานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคาไป 6 นัด เจ๊า 1 นัด และเสียราคาไป 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 3 นัด เจ๊า 1 นัดและอันเดอร์ไปถึง 6 นัด ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของเชลบอลนะครับก็เป็นทีมที่เล่นได้เหนียวแน่นพอสมควรครับโดย 10 นัดหลังสุดที่เขาลงเล่นก็เพิ่งแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวและผลงานการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนใน 4 นัดหลังสุดก็ยังไม่แพ้ใครเลยครับเกมนี้มาเจอกับทีมเจ้าบ้านอย่างเซนต์แพทริกผลงานโดยรวม 5 นัดหลังสุดก็ทำผลงานได้ดีครับชนะมาถึง 4 นัดและแพ้ไป 1 นัด โดยผลงานการเล่นในบ้าน 3 นัดหลังสุดของเซนต์แพทริกก็ชนะรวดมาทั้ง 3 นัดเลยครับเกมนี้มาเจอกันของ 2 ทีมที่ทำผลงานได้ดีแตกต่างกันนะครับโดยทางเซนต์แพทริกเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีใน 3 นัดหลังสุด ส่วนทีมเยือนอย่างเชลบอลครับก็ทำผลงานได้ดีในการเล่นเป็นทีมเยือน 3 นัดหลังสุดเช่นกัน แต่สถิติ Head to Head ที่เจอกันทางเซนต์แพทริกที่ทำผลงานได้ดีกว่าครับโดย 3 นัดหลังสุดที่ลงเล่นเจอกันก็ชนะรวดมาทั้ง 3 นัดเรทราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านเซนต์แพทริกเป็นต่อครึ่งควบลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียมองว่าเซนต์แพทริกเป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีครับและผลงานช่วงหลังก็ชนะทีมเชลบอลมาได้ตลอด แล้วเกมนี้ก็ต้องการ 3 คะแนนครับเพื่อที่จะลุ้นแชมป์ต่อไปในฤดูกาลนี้ คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเซนต์แพทริกสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่เซนต์แพทริกจะเปิดบ้านและชนะทีมเยือนอย่างเชลบอลไปได้ด้วยสกอร์2-0 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่ 4 ครับเป็นการพบกันระหว่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดทีมอันดับ 7 ในตารางครับเกมนี้จะเปิดยูไนเต็ดพาร์คต้อนรับการมาเยือนของดันดาร์กทีมอันดับ 5 ในตารางคู่นี้ก็คิกออฟเวลา 1:45 ในราคาคู่นี้เปิดมาที่ด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาเสมอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งมาดูผลงานและตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดตอนนี้รั้งอันดับ 7 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 20 นัดชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ไป 9 มีอยู่ 23 คะแนนผลงานการเล่นในบ้าน 10 นัดชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 5 ยิงได้ 9 ประตูเสีย 12 ประตูอัตรา win rate อยู่ที่ 30% มาดูผลงานทีมเยือนครับดันดาร์กตอนนี้อยู่อันดับ 5 ลงเล่นในลีกไปแล้ว 21 นัดชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไป 7 มีอยู่ 32 คะแนนผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 11 นัดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ไป 5 ยิงได้ 9 ประตูเสีย 12 ประตูอัตรา win rate อยู่ที่ 6.4% ผลงานการพบกันเอง Head to Head 10 นัดหลังสุด ก็เป็นทางด็อกเฮด้ายูไนเต็ดชนะมาได้ 4 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 5 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันด็อกเฮด้ายูไนเต็ดออกไปเยือนดันดาร์กและแพ้ไปด้วยสกอร์3-2 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของด็อกเฮด้ายูไนเต็ด 10 นัดหลังสุด ก็ชนะมาได้แค่ 3 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไปถึง 6 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเล่นในบ้านและชนะเซนต์แพทริกไปด้วยสกอร์2-1 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนเชลบอลและแพ้ไปด้วยสกอร์3-2 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและแพ้คอร์กซิตี้ด้วยสกอร์0-1 ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามา 3 นัด เจ๊าไป 1 นัด และเสียราคาไปถึง 6 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 30% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดและอันเดอร์ไป 4 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของดันดาร์กกันบ้างครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ถึง 6 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 3 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ออกไปเยือนคอร์กซิตี้แล้วก็ชนะมาด้วยสกอร์2-1 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านและชนะ UC ดับลินด้วยสกอร์4-1 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนแชมร็อคโรเวอร์แล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์2-0 ผลงาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคามาถึง 6 นัด เจ๊าไป 1 นัด และเสียราคาไปแค่ 3 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 60% สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 7 นัดและอันเดอร์ไป 3 นัด ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของทั้งคู่ครับก็เป็นทางเจ้าบ้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดที่ทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อย 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้ 3 นัด และแพ้ไป 2 นัด มาดูทางทีมเยือนอย่างดันดาร์กกันครับ ผลงาน 5 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 2 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 2 นัด แต่ก็มีข้อน่าสังเกตที่ว่าในการเจอกันเองของทั้งสองทีมครับเป็นทางดันดาร์กที่ทำผลงานได้ดีกว่ามากเลยครับ โดย 4 นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางดันดาร์กนะครับที่ยังไม่แพ้กับทีมด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเลย แล้วฤดูกาลนี้ครับทีมด็อกเฮด้ายูไนเต็ดก็ทำผลงานการเล่นในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 10 นัดที่ลงเล่นก็แพ้ไปถึง 5 นัดเลยครับเรทราคาคู่นี้ครับให้เจ้าบ้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งโค้ชเฮียมองว่าเกมนี้ทีมเยือนอย่างดันดาร์กไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้ครับแล้วเกมนี้ก็น่าจะมีโอกาสเก็บชัยชนะกลับไปได้ด้วยนะครับคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองดันดาร์กสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ดันดาร์กจะบุกมาชนะทีมเจ้าบ้านอย่างด็อกเฮด้ายูไนเต็ดไปได้สกอร์1-0 มาวิเคราะห์กันต่อที่คู่สุดท้ายในวันนี้ครับคู่ที่ 5 เป็นการพบกันระหว่าง UC ดับลินทีมอันดับบ๊วยในตารางครับจะเปิดสนาม UCD Bowl ต้อนรับการมาเยือนของสลิโก้โรเวอร์ทีมอันดับ 8 คู่นี้ก็คิกออฟเวลาตี 1:45 เป็นราคาคู่นี้ครับให้ทีมเยือนอย่างสลิโก้โรเวอร์เป็นต่อ 1 ลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งมาดูผลงานของ UC ดับลินครับตอนนี้รั้งอันดับบ๊วยในตารางครับอันดับ 10 เล่นในลีกไปแล้ว 20 นัดชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ไป 16 มีอยู่แค่ 6 คะแนนผลงานการเล่นในบ้าน 9 นัดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ไป 6 ยิงได้ 5 ประตูเสีย 17 ประตูอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ 41.1% ดูผลงานทีมเยือนสลิโกโลเวอร์ครับตอนนี้รั้งอันดับ 8 เล่นในลีกไปแล้ว 20 นัด ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ไป 9 มีอยู่ 23 คะแนน ผลงานการเล่นเป็นทีมเยือน 10 นัด ชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ไป 5 ยิงได้ 10 ประตู เสีย 13 ประตู อัตรา win rate อยู่ที่ 30%มาดูผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เจอกันครับ 10 นัดหลังสุดก็เป็นทาง UC ดับลินชนะมาได้แค่ 1 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ไป 7 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันก็เป็นทางสลิโกโลเวอร์เล่นในบ้านและชนะ UC ดับลินไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ UC ดับลิน 10 นัดหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ เสมอมา 1 นัด และแพ้ไปถึง 9 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นก็ไปเยือนแชมร็อคโรเวอร์และแพ้ไปด้วยสกอร์ 4-0 และก่อนหน้านั้นออกไปเยือนดันดาร์กแล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์ 4-1 นัดก่อนหน้านั้นก็ได้เล่นในบ้านและแพ้เซนต์แพทริกไปด้วยสกอร์ 3-1 ผลงาน 10 นัดหลังสุดก็กินราคามาแค่ 2 นัดและเสียราคาไปถึง 8 นัด มีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 20%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 6 นัดและ under ไป 4 นัด มาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของสลิโกโลเวอร์กันครับ 10 นัดหลังสุดก็ชนะมาได้แค่ 3 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไปถึง 6 นัด ผลงานนัดล่าสุดที่ลงเล่นออกไปเยือนเชลบอลก็เสมอมาได้สกอร์1-1 นัดก่อนหน้านั้นได้เล่นในบ้านและแพ้กับแชมร็อคโรเวอร์ 3-0 นัดก่อนหน้านั้นออกไปเยือนโบฮีเมียนแล้วก็แพ้มาด้วยสกอร์ 2-0 ผลงานโดยรวม 10 นัดหลังสุดก็กินราคามาแค่ 4 นัด เจ๊า 1 นัดและเสียราคาไปถึง 5 นัด โดยมีอัตราชนะราคาอยู่ที่ 40%สูงต่ำ 10 นัดหลังสุดโอเวอร์ไป 4 นัด เจ๊า 1 นัดและ under ไปถึง 5 นัด คู่นี้มาเจอกันเป็นทีม UC ดับลินครับที่ผลงานได้แย่มากครับในช่วงหลัง โดย 5 นัดหลังสุดที่ลงเล่นก็แพ้รวดทั้ง 5 นัด ส่วนทางทีมเยือนอย่างสลิโกโลเวอร์ครับผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใน 5 นัดหลังสุดก็ชนะไปเพียงแค่นัดเดียวและแพ้ไปถึง 3 นัด แต่ก็มีข้อน่าสังเกตที่ว่า 5 นัดหลังสุดทางทีมสลิโกโลเวอร์ก็ยิงประตูได้แค่ 2 ประตูเท่านั้นแสดงว่าในแนวรุกของทางสลิโกโลเวอร์มีปัญหาพอสมควรครับเรทราคาคู่นี้ให้ทีมเยือนอย่างสลิโกโลเวอร์เป็นต่อ 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่า UC ดับลินที่เกมนี้ได้เล่นในบ้านมาเจอทีมเยือนอย่างสลิโกโลเวอร์ที่ผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แถมเกมรุกยังไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าที่ควรคู่นี้โค้ชเฮียยังมองว่า UC ดับลินก็พอจะมีโอกาสที่ยันเสมอในเกมนี้ได้ครับหรือแม้ว่าจะแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้เกิน 1 ประตูคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รอง UC ดับลินสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำฟันธงไปที่ UC ดับลินจะเปิดบ้านและเสมอกับสลิโกโลเวอร์ไปได้ด้วยสกอร์1-1 ครับ ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับทั้ง 5 คู่ในวันนี้ที่โค้ชเฮียมาวิเคราะห์และให้ทีเด็ดเพื่อนๆกันไปนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่คิดเห็นตรงกับโค้ชเฮียที่โค้ชเฮียให้ทีเด็ดไปจะลงทุนในวันนี้ก็ขอรับทรัพย์กันทั่วหน้าเลยนะครับโค้ชเฮียจะมาสรุปกันให้ฟังชัดๆอีกทีทั้ง 5 คู่ครับเริ่มที่คู่แรกโบฮีเมียนเปิดบ้านพบกับแชมร็อคโรเวอร์ราคาคู่นี้ให้ทางทีมเยือนแชมร็อคโรเวอร์เป็นต่อที่ราคาปอปอสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองโบฮีเมียนสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำมาถึงคู่เดอร์รี่ซิตี้เปิดบ้านพบคอร์กซิตี้ เป็นราคาเปิดที่เจ้าบ้านเดอร์รี่ซิตี้เป็นต่อลูกควบลูกครึ่ง สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเดอร์รี่ซิตี้สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์สูง มาถึงคู่เซนต์แพทริกเปิดบ้านพบกับเชลบอร์นเป็นราคาเปิดที่เซนต์แพทริกต่อครึ่งควบลูกสูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่ต่อเซนต์แพทริกสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำ มาถึงคู่ด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับดันดาวเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านด็อกเฮด้ายูไนเต็ดเป็นต่อที่ราคาเสมอ สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รองทีมเยือนอย่างดันดาว สูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ มาถึงคู่ UC ดับลินเปิดบ้านพบกับซาลิโกโรเวอร์ราคาเปิดที่ทีมเยือนซาลิโกโรเวอร์เป็นต่อ 1 ลูก สูงต่ำเปิดที่ 2 ลูกครึ่ง คู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่รอง UC ดับลินสูงต่ำคู่นี้โค้ชเฮียให้อยู่สกอร์ต่ำครับ ก็ครบถ้วนกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ของวันนี้นะครับที่โค้ชเฮียมาให้ทีเด็ดก่อนจะจากกันไปในวันนี้ครับก็ต้องฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจโค้ชเฮียอีกครั้งนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ได้รับข่าวสารใหม่ๆของโค้ชเฮียกันครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการรับทรรศนะคู่เด็ดๆ คู่อื่นๆ คู่ VIP ก็แอดไลน์มาหาโค้ชเฮียได้นะครับสำหรับวันนี้โค้ชเฮียก็ต้องขอลาไปก่อนครับ มาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ วันนี้โค้ชเฮีย สวัสดีครับ